มื้อนี้ออกมาเบิ่งแม่ประนอมขุดมันเทศอีกแล้วค่ะ มาเบิ่งลาวขุดมันเทศ ลาวว่าดินแก่นแก่น
แก่น
ดินมีแต่หิน
มีแต่หิน
แต่ปานนั้นก็ยังอันนั้นอยู่เนาะแม่เนาะ หัวมันเจ้าก็ยังลงดีอยู่
เออ ปลูกหลายแถวนี่ ปลูกรุ่น
เห็นไหม
ปลูก
หัวใหญ่เด้เนาะแม่เนาะ
หัวน้อยหัวใหญ่มันลงบ่ได้หินน่ะ
มันมีหัวน้อยหัวใหญ่สลับกันไป
เออ หัวน้อยหัวใหญ่สลับกันไป พี่น้องเอ้ย ทุกข์หลาย
<laughs>
เออ ให้ผู้ขาก็มีแต่ทองคำ
มีแต่ก้อนหิน
จับจากจากอยู่
อันเราเอิ้นก้อนหินเป็นทองคำ
เออ มีแต่ทองคำ เหลี่ยมแมบแมบอยู่
เป็นมัน เสียมปะทะ เป็นมันสีส้ม
หวานดี
หวานดีดีพี่น้อง รับประกันเลยค่ะ
นี่
คุณนะ หัวใหญ่ หัวนี่ใหญ่ มื้อนี้ออกมาอุดหนุนแม่ประนอมนำ เรากำลังขุดขึ้นจากดินใหม่ๆเลยนี่ค่ะ มันอันนี้หวาน เป็นมันสีส้ม น่าสิเป็นมันหวานญี่ปุ่นเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ มันนั่นแหละ
มาลุ้นนำเรา
สีหมู่เมือง
ยากยากพี่น้อง
เอ๊ะ นึกว่า บอกให้ลูกเอาน้ำใส่อีแตกมาหด เขาก็บ่เฮ็ดให้ ผู้หนึ่งจับสายยางเสาร์อาทิตย์นะ
ดินทางบ้านข่อย ดินบ่ถืกน้ำละแข็ง แข็งปานก้อนหินเลยนะ
บ่
แม่เราก็ โอ้ มีความสามารถขุด เราขุดได้บักหลายหนึ่งเด้
แย่ก็สิ
ได้บ่ ขึ้นบ่
ได้ เอาอันนี้เอาก่อน บางทีละผลมันแก่น ยายว่าเอาน้ำใส่ถังรถขาวอีแตกมา โห้ยจังซี่นะ
เออ
เออ เหมือนละโลดละโลด
เพราะว่าให้ดินมันนุ่มแน่
เออ เขาหักบ่เฮ็ด อีแตกก็มี สายยางก็มี เด็กเป็นผู้ชายเด้
นี่ค่ะ เราขุดไว้ ขุดผู้เดียว แม่ขุดตั้งแต่จักโมงจักยามล่ะนี่ โอ้ย ตื่นขึ้นมาแต่เช้าปานใด
ลงมาหั่นล่ะ
หม่องนี้ก็สิเป็นอันไร่มันของเพิ่น
นี่
มันญี่ปุ่น ต้นมะละกอนี่ก็
เบิดแล้ว
เอาลงละค่ะ เพิ่นก็สิไถกลบ สิปลูกอันอื่นต่อที่นี่
นู่นหัวมัน
โอ้โห แล้วโยนมา โยนมา
<laughs>
มาเบิ่งหัวนี่อีก หัวใหญ่ๆ นี่เอาขึ้นบ่ทันได้อยู่
นั่นแหละ จังได๋จังว่ามีหิน พูดนี่
โอ้ หัวใหญ่เลยเนี่ย เป็นอีหยัง เขาเอิ้นเป็นแมง เป็นขี้เหลาบ่
เออ บ่เป็น
บ่เป็นเลย
บ่ บ่มีแค่
โอ้ มีความ
บอกว่าแมงก็อยู่แต่แมงเด้อ อย่ามาลงมันยายเด้
เบิ่งพี่น้อง หัวนี่บ่แม่นหลายขีดเด้นี่ เบิ่งเด้อ
ครึ่งโล
เนี่ย น่าสิประมาณครึ่งโล เออ หัวนี่ หวานดีดี
หวานดี
มาซื้อเพิ่นไปหลายเทื่อแล้วค่ะ เอาไปนึ่งใส่ตู้เย็นไว้กิน
เมื่อวานนี่ก็ไปขายในบ้านก็พอได้อยู่
เมื่อวานนี้ขุดขายอยู่คือกันแม่นบ่
ขุด มื้ออื่นก็ไปทุ่งนานะจันทน์ พวกเขาทอดขายนะ เอาผู้ละถุงละถุง
แล้วแม่ขุดได้มื้อละจักโล
แล้วโว้ย บ่ได้ขุดสองมื้อพุ้น ไปเฮ็ดแปลงผักทางลุ่มพุ้น
เฮ็ดแปลงผักอีหยังอีก
สิหว่านผักเดียว เดี๋ยวก็ได้ถ่ายอีก
บ่
วันจันทร์มื้ออื่นซื้อเม็ดมา ปลูก
ลงผักอีหยัง
สิปลูกบักแตง
ปลูกแตง
เออ ปลูกแตงแล้วก็ปลูก กวางตุ้งดอก ปลูกสารพัดสารเพละ
ไผละตีแปลงให้
รถติ
รถเป็นผู้ตีแปลงให้
ตีบัดนี้ก็ครูขี้เหล็กก็มาเคลียร์ลง บอกว่าให้หมอรุ่นดันให้ยายลงไปสิให้ก่อนมันออกเพิ่นก็ว่าย่านถมยายถมก็สร้างมันเลยบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเองเบิดสองมือเต็มๆอยู่หั่นล่ะ เกือบตาย ขี้ไข่พอ
ถือขิงไข่พร้อม
เมื่อวานนี่ขึ้นมาก็มาหดสวน เห็นบ่มันแก่นพุ่นหักเอาก็บ่ได้เสียดายมัน
เป็นหัวดีคักเนาะแม่เนาะ พุ่นน่ะ หัวบักครึ่งโลครึ่งโลเลย เอาโอ้ย ลุ้นนำลุ้นนำ
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้
โอ้
โอ้ย
งามงาม
เห็นบ่พุ่นเดี๋ยวสอนกันอยู่
ซ้อนกันอยู่อีก เงาหนึ่งนี่ได้3-4หัวพุ่นตินี่
นี่เฮาละโล2 โล
พุ่น เอาไปเผาเนาะยามอากาศหนาวๆจั่งซี้
มันบ่มีเวลาสินั่งผิงไฟคือเก่าดอกยายนะ
บ่มีเวลานั่งผิงไฟเลยเฮ็ดแต่เวียก
บ่ เตี้ย ได้ตัวหยัง
โยนมาโยนมา กองไว้
เมื่อวานไปขายก็ได้อยู่900ได้พัน
ได้เป็นพันเลยบ่แม่ ขายโลละ20 บาทนี่
บ่ขายผักสวนน่ะติ
อ๋อขายผักสวน
ขายตัดผักเพิ่นได้30 กรัม30ก็300เลยเนาะ
เออ
บัดนี้หอมอีกรวมน่ะอีกผักชีอีกผักอันนั้นอีกมันอีก
ไปขายตลาดนัดวันเสาร์น่ะนะ
ตก ตกอยู่พัน
ได้เป็นพันแล้วว่ะ ผักในสวนเรา
หมู่
เมื่อวานนี้ก็ได้เอามันอันนี้ไปขายนำบ่
เอาไปอยู่อันสองโอ้คุณพระคุณเจ้า รับมันสองถุง แล้วก็มันเศษถุงละ20อีกนะ
อืม
ผู้ใดเอาสองถุงยายก็ลดให้30 บาทนึงดอกโล20นะ
อืม
ยายก็ว่าแม่นยายเห็นแก่เงินดอก เจ้าเอาไปกินก็
ขายนำแถมนำ
เออกินอิ่มสินะก็เอาซุมื้อพูดเห็นบ่เงานี่ก็ได้โลหนึ่ง
อ๋อ เงาแล้วเป็นโลเป็นโลเลย โอ้ยตอนซ่อน
ตัวเห็นหยัง พูดแตกหยะแตกยุอยู่
พู้นน่ะ
ได้ละถุงหนึ่ง เออ
ถุงละ10 โลนี่นะ
เออ เอาไปให้พวกแม่ค้าทอด
อืม เบิ่ง เราขยันคัก มาขุดแต่เช้าผู้เดียว
เออขุดผู้เดียวขุดจนแล้วพุ่นติ
มื้อนี้อากาศหนาว
เออหนาวจังว่าไปเฮ็ดแปลงผักพุ่น มื้ออื่นซื้อเม็ดฟักมาหว่าน
เป็นตาเอามันแก้วไปหมกไฟแล้วก็นั่งผิงไฟไปพร้อม แต่ก็บ่มีเวลาเฒ่าแม่ว่า
บ่มีเวลาผิงไฟดอก
เฮ็ดแบบนี้ก็เป็นการออกกำลังกายในตัวแม่คิดว่าจั่งซี้ล่ะ
นอนตี 3 เพิ่งกับลูกภาวนาแผ่เมตตาเมตตาแล้ว
สวดมนต์บ่
เออลูกสวยสวยทุกมื้อเฮ็ดแนวน่ะ
ลุกตี 3:30ทุกมื้อ
ตี 4ก็ได้ตีนี่ก็ได้ว่าแต่บ่ถิ่มม่วนสวดมนต์
มาสวดมนต์ก่อนจั่งลุกมาเฮ็ดสวน
ภาวนา
อ๋อมีความสุขเนาะ
เห็นบอกมันแตกแซวอยู่
มื้อนี้บรรยากาศดี พ่อแม่เราก็สิบ่ฮ้อนแดดเราก็มาเฮ็ดเวียกแต่เช้า เราว่าเราไปตีแปลงผักไว้ทั้งพู้นทั้งพู้นอีก
พุ่นเด้
ไป
ตีแล้วเบิดเมื่อวานได้เจ็ดแปลง
เฮ็ดผู้เดียวนี่นะ
เออเคลียร์ก่อนกี่ไถลงไถลงลูกก็ว่างซ้ายน้ำกดเขาเฮ็ดบ่สู้บ่ได้
เขาวางสายแป๊บให้
เขาวางสาย
น้ำให้ซื่อๆแม่นบ่
เออน้ำฝุ่งให้
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ไปถ่ายสวนเราแล้วปลูกอีหยังก่อแม่
ฮะ
ปลูกหยังก่อ
สิปลูกแตง
ปลูกแตง
เออ แล้วก็สิปลูกผักกวางตุ้งดอกกุ้งตุ้งบ่ดอก ปลูกพริกของเบี้ยมันเต็มอยู่เนาะ
อ๋อ
เออปลูกเนี่ยของสวนขายทุกมื้อนี่ละ
อืม
ก็ได้5ได้10เห็นบ่หุ่นมันแตกแล้ว
เมื่อยบ่เฮ็ดเวียกนี่
โอ้ยเมื่อย
บ่น่าถามเลยบ่น่าถามกูเลยแล้วสิว่า
ถามไปโลดยายตอบตรงๆว่าเมื่อยสิว่าลูกเคยถามแม่ว่าบ่แม่เมื่อยบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เคยถาม
อืม
ยายก็มีแต่เอาพุทโธเป็นที่พึ่งนี่
เออบ่น่าถามว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ว่าติมันเมื่อยอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เมื่อยนี่คันบ่ลงแห้งมันก็บ่ออกได้นี่เห็นบ่
นั่นล่ะสิได้แข็งแรง
เขาก็ว่าเอาแห้งมาแต่ไสเฮ็ดสูงเขาว่า
ออกกำลังกายไปในโต
เออมื้ออื่นก็เฮ็ดถุงละ20ไปจัง
มื้ออื่นมีตลาดนัด
หกเจ็ดถุง
ตลาดนัดอยู่ทุ่งขนาน
เออ
แม่เราก็สิเตรียมผักคือเก่ายามมื้อเช้าจังซี่เราก็สิมาขุดมันไว้ก่อนค่ำๆมาเราก็สิมามัดผัก
เนี่ยเออมื้อแลงเก็บผัก
เตรียมไปขายตลาดนัดอีกค่ะ เราก็ได้เวลาไปเราก็ได้เป็นพันเป็นหยังอยู่แล้ววะ
แต่เจ้าของหน่อยของหลาย
เออแล้วเจ้าของหน่อยของหลาย
เขาถามหาแต่บักแตงก็บ่มี
แตงบ่
เออ เขาเคยปลูกขายทุกปีเนาะ
อืม
ถุงละ20ละ20
อืม
ย่างหลายหนึ่งผุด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 ย่างเต็มเลยย่างปลูก
พื้นที่ก็หลายอยู่แต่ว่าเราก็เฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้นะคะ
เห็นบ่หุ่นหัวมันเห็นบ่เต็มเลย